ครูบาอินทร วัดสันป่ายางหลวง จังหวัดลำพูน ท่านแนะนำให้สร้างบารมี ด้วยการสวดมนต์ สวดบทอิติปิโส สิบเก้า จบ บารมีสูง พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ต่อแต่นี้ไปขอให้ญาติโยม เริ่มสวดอิติปิโส สิบเก้า จบทุกวัน ทำไมต้อง สิบเก้า จบ มากกว่า สิบเก้า จบได้ไหม ครูบาอินทรท่านบอกว่าได้เกิน สิบเก้า จบยิ่งดี เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยิ่งดี การสวดมนต์จะเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันภัย และทำให้สิ่งที่เรานั้นมองไม่เห็น หรือที่เราเรียกกันว่า สิ่งลี้ลับ ก็มักจะเกิดขึ้นโดยอัศจรรย์ เป็นเรื่องราวที่ดี ครูบาอินทรท่านจึงขอแนะนำญาติโยม ให้สวดมนต์ สวดบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ดีที่สุดจะช่วยให้ชีวิตจิตวิญญาณของเราดีขึ้น พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จะป้องกันพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง การสวดบทอิติปิโสจะช่วยสร้างฐานจิตใจของเราให้สงบ ช่วยป้องกันภัย และเป็นการทำสมาธิที่ดี
ขอให้ญาติโยมทุกคนเริ่มปฏิบัติ ไหว้สวดอิติปิโสสิบเก้าจบทุกวันทำไมต้องสิบเก้าจบกว่านั้นได้ไหมได้ ใครสวดเกินนั้นยิ่งดีเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงได้ก็ดี หนึ่ง การสวดมนต์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ป้องกัน อาตมาเองเนี่ย สวดมนต์ทำวัด สิ่งที่ปรากฏอันดับแรกคือพระธาตุ แก้วมณี สิ่งที่ลี้ลับเนี่ย ที่คนมองไม่เห็นเนี่ยเกิดขึ้นโดยอัศจรรย์อย่างพระธาตุเสด็จ อย่างพระเขี้ยวแก้วเนี่ยมาโดยอัศจรรย์ ของพระเจ้ากัสสปะหนึ่งดวงแถมยังมีพระเจ้ากกุสันทะมาอีกดวงหนึ่ง พระธาตุไปไหว้พระธาตุแหลมลี่วันมาวิสาขบูชาปีหกสี่ ที่วัดพระธาตุแหลมลี่เป็นส่วนพระธาตุกลางกระหม่อมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ตกพุ่งลงมาเลยโยม ก็เอามาไว้ในวัดพระธาตุ ไปเสด็จอยู่ในกล่องต้นโพเงินโพทอง เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่ง กล่องติดกาวเรียบร้อยโน่นเอาใส่ไว้ในวิหารหลังโน่นหลังหลังที่กำลังซ่อมบูรณะนั่น พอดีพระไปศรีลังกาองค์หนึ่งเก็บกุญแจไว้เลยไม่ได้เอามา เลยเปิดเอามาให้อยู่มาให้โยมดูไม่ได้ ถ้าใครอยากจะเห็นก็ไปอยู่ในในวิหารหลังโน้น จากเม็ดที่เขา เท่าข้าวสาลีเนี่ยมาห้าเม็ด ปัจจุบันนี้เป็น เท่ากับเม็ดเกาลักใหญ่กว่าเกาลักอีก เอ่อเนี่ยคือบารมีการสวดมนต์ ขอให้โยมสวดมนต์ อาตมาเวียนเทียนรอบพระธาตุชเวดากอง พระธาตุพุ่งตกลงมาถูกผ้าจีวรขณะที่เดินพนมมือเวียนเทียนอยู่ กลิ้งลงพื้นแกรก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  แต่มาหยิบมารู้เป็นพระธาตุจากเมื่อก่อนเม็ดเท่ากับข้าวสาลีปัจจุบันเนี่ยเม็ดเท่าไข่นกกระทา เท่าไข่นกกระทาน้องๆกับพระธาตุที่ตกมาจากแหลมลี่ สิ่งเหล่านี้แหละที่ถ้าเราสวดมนต์เนี่ย จะเป็นบารมีที่กุศลจะเกิดขึ้น กุศลจะเกิดขึ้นขอให้ญาติโยมไปสวดอิติปิโส พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่แหละจะดีที่สุด จะช่วยทำให้ ชีวิตจิตวิญญาณของเราเนี่ยดีขึ้น จะทำให้จิตวิญญาณของเราดีขึ้นแล้วก็สอง ปริตเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะป้องกัน จะป้องกันพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไม่ให้พยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้น เวลาเราไปที่ไหนจะออกบ้านจะไปนั่นไปนี่ สิ่งพวกนี้จะป้องกันพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ ในเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยขอให้โยมไปไหนก็นึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อ่าอย่างตอนเช้าเนี่ยจะมีพรุ่งนี้ก็มีห่มผ้าพระธาตุก็จะพาสวดนี่แหละ สวดอิติปิโสนี่แหละ หนึ่งสร้างฐานจิตใจให้สงบ สองป้องกัน สามเป็นสมาธิโยมสวด อิติปิโสสิบเก้าจบเนี่ยกำลังวันพฤหัสเนี่ย เป็นเลขมงคลเนี่ยก็จะทำให้ เราสวดเนี่ย มันจะทำให้จิตเป็นสมาธิไปในตัว แล้วก็เวลาสวดเนี่ยน้อมจิตระลึกนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ต่อไปนี่นะ แม้แต่ทองคำก็ยังสู้พุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณไม่ได้ ขอให้โยมสวด แล้วก็ทำวัดอ่ะมันจะมีบทนั่นกายเยนะวาจายะมนเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปกตังมยายังพุทโธปฏิกันหาตุอัจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวพุทเทธัมเมสังเคนะ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ ข้าพเจ้า ของดขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นเนี่ย นี่ก็คือห้าม ห้ามบาปหมายถึงว่าเราขอขมากรรมต่อพระรัตนตรัยเนี่ย ตัวเราจะไม่ทำบาปเพราะก่อนหน้านั้นเราไปฆ่าไปลักไปประพฤติผิดในกามกล่าวเท็จ ดื่มกินสุราเมรัยพวกเนี้ย มันสร้างบาปให้กับเรา เมื่อเรามีบาปติดตัวเนี่ยก็คือสร้างเวรไง สร้างกรรมเนี่ยอย่างเราไปฆ่าสัตว์ เราไปลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกรรมก็ติดตามมาอย่า ญาติโยมลองคิดดูเถอะคนที่สร้างกรรมก็อย่าง ที่เรื่องที่เล่าเมื่อกี้ มันจะสะท้อนกลับมาหาตัวเอง ทำให้คนอื่นก็จะสะท้อนหากลับตัวเอง อย่าง คนที่เป็นโรคผิวหนังเนี่ยอย่างนางโลหินีเนี่ยเป็นน้องของพระอนุรุทธพระอัคร พระเถระสาวกองค์หนึ่งของพระพุทธเจ้าซึ่งอดีตคือเป็นพระอินทร์ลงมาเกิด สร้างบารมีเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอนุรุทธลงมาเกิดจากพระอินทร์ มาเกิดเป็นพระอนุรุทธ ท่านได้หูทิพตาทิพย์ เกิดในวงของพระพุทธเจ้านั่นแหละและท่านก็ได้ บอก กับวงตระกูล คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้าเนี่ย ลาบวชพอลาบวชแล้วก็ได้รู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ วันที่พระเจ้าสุโธทนะนิมนต์พระพุทธองค์เสด็จเข้ากบิลพัสไปฉลองวัดนิโคธาราม นางโลหินีนี่ ป่วยโยมเป็นขี้ทูต บาลีว่ากุถังนั่นแหละ เป็นขี้ทูตตัวนี่เละไปทั้งตัวเลย เน่าเฟะไปทั้งตัวเป็นตุ่มเป็นฝีเป็นหิดเลือดน้ำหนองซึมตลอดโรคน่าเกลียดโรคผิวหนัง ฝ่าย นางโลหินีเนี่ยพระอนุรุทธเนี่ยผู้เป็นพี่ ไปบ้านก็ไปพบใส่น้องเป็นโรคกุฏถังท่านรู้ว่าจะต้องแก้ยังไง ท่านก็เลยบอกถามน้องว่าน้องมีสตังค์เหลือไหม น้องก็บอกว่าไม่มีเลย พระคุณเจ้า แล้วก็ทรัพย์สร้อยแหวนเงินมีไหมมีงั้นไอ้ขาย ขายแล้วเอามาสร้าง ศาลาโรงทานถวายสงฆ์ คือศาลาฉันข้าวของพระสงฆ์ สองชั้นชั้นบนชั้นล่างทำสองชั้น เอาถวายแก่สงฆ์ นางโลหินีขายทรัพย์เอามาสร้างโรงฉัน ให้ ถวายสงฆ์ เมื่อสร้างเสร็จพอดีกับเงิน เหลือก็เอามาทำบุญถวาย พระอนุรุทธสั่งนางโลหินีผู้เป็นน้องว่า ทุกวันให้มาปูเสื่อปูสาดอาสนะ ผ้าเช็ดเท้านางรามเท้า ตักให้พระ นางก็ทำตลอดจน วันฉลอง พุทธเจ้าเสด็จนางไม่กล้าเข้าเข้าไปใกล้เพราะว่า เป็นโรคเรื้อน พุทธเจ้าถามว่านางโลหินีไปไหน พระอนุรุตบอกว่าน้องอายเป็นโรคกุฏถัง ไม่กล้าสู้หน้าคนพุทธเจ้าบอกไปเชิญมา เขาก็ไปเอานางโลหินีมานั่งต่อหน้าพุทธเจ้าพุทธเจ้าแสดงธรรมเรื่องอนุบุพพิกถา ว่าเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาว่าไปโดยลำดับ ขณะที่พุทธเจ้าเจาะจงฟังเทศอย่างโยมฟังเนี่ย จิตนางก็อิ่มเอิบไปด้วยบุญกุศล เพราะกรรมเวรมันจะได้คลายแล้ว เพราะได้วิบากมาหลายชาติแล้ววิบากเป็นโรคเรื้อนเนี่ยเป็นโรคผิวหนังเนี่ยมาหลายชาติ พอที่สุดใจนางโยกขึ้นฟังพระธรรมเทศนาปีติเกิดขนลุกขนพองสู้สู้สู้ไม่เคยอิ่มเอิบจิตอย่างนี้พุทธเจ้ามีบารมี โรคขี้ทูดของนางที่ออกผิวเนี่ยมันหายไปโดยปัดปลิดทิ้งด้วยบุญบารมีของพระพุทธเจ้า นางได้โสดาบันเป็นโสดาบันบุคคลไม่มีอันตกต่ำนางตายไปก็ไปเกิดในดาวดึงส์เป็นเทพเทพธิดาอยู่ในดาวดึงส์ ได้บุญที่ได้ถวายเสนาสนะ ทีนี้กรรมเนี่ยกรรมของนางโลหินีที่ทำเนี่ย เรื่องนี้เรื่องอิจฉานี่แหละ ก็เหมือนกับเรื่องเมื่อกี้ เรื่องอิจฉาริษยากันนี่แหละผู้เมียหลวงเมียน้อยเนี่ย นาง ได้เป็นคนที่ได้ เป็นเมียของพระราชาเมืองกบิลพัสในอดีต อยู่ต่อมาพระราชาเนี่ย ไปได้หญิงนักฟ้อนเป็นนักหญิงไล่ลำอะ <coughs> สวยงามเอามาเป็นอนุภรรยาอีก ปรากฏว่า นางก็กลัวว่านางนางนักฟ้อนเนี่ยหญิงที่เอามาใหม่เนี่ยเป็นอนุภรรยาเนี่ย จะมาแย่งเอาความดีไป ก็เลยใช้บริวารให้เอาหมามุ้ยกับผงเต่าล้างอ่ะผงทางเหนือเรียกว่ามะพร้าวเต่า มันอยู่ป่าต้นเนี่ยใบเฟิร์นนั่นแหละใบเฟิร์นนั่นแหละ นะ ผงเต่าล้างคั้นผงเนี่ย ผสมกับหมามุ้ยก็เป็นเป็นคันสองชั้นน่ะว่างั้นเถอะ เอาไปโรยในที่นอนของนางหญิงนักฟ้อน ปรากฏว่านางหญิงนักฟ้อนโดนพิษของหมามุ้ยโดนพิษของเต่าผงเต่าล้าง คันไปทั้งตัวคันก็เกาเกาก็เป็น หนองเป็นตุ่มเป็นน้ำเหลืองเยิ้มไปทั่วร่างกายกลายเป็นโรคผิวหนังไปเลย นางถึงทนทุกข์ทรมานตายไปด้วยอาการอย่างนั้นแหละ เขาก็แช่งชักหักกระดูกนี่แหละกรรม นางโรหินีเนี่ยกลับชาติมาชาติใดเกิดเกิดเป็นโรคผิวหนังมาตลอด และที่สุดก็มาเป็นอย่างเงี้ย มาเป็นขี้ทูดอย่างเงี้ย เนี่ยเรื่องกรรมเรื่องเรื่องครอบครัวเนี่ยจะมาเห็นแล้วสังเวชใจนะ ทุกวันที่ทะเลาะเบาะแว้งระหว่างครอบครัวกันเนี่ยมีหนึ่งมีสองมีสามอะไรเนี่ย ก็ด้วยเหตุอิจฉาริษยามเลลามคิดไปแล้วเนี่ยอย่างเห็นข่าวเนี่ย เมีย เมียจ้างคบกับผัวใหม่ฆ่าผัวเก่าอย่างเงี้ย เออหรือว่า แย่งทรัพย์สินสมบัติที่มันเป็นข่าวกันทุกวันเนี่ยอย่างเงี้ย ลักษณะการจองเวรจองกรรมกันไม่มีสิ้นไม่มีสุดแล้วก็มันมันก็เป็นอย่างเงี้ยเกิดมาก็มาเจอกรรมเจอเวร โอ้สารพัดเลยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย มันจะตามติดเราเหมือนเงาติดตามตัวบางคนได้ลูกไม่ดี มาล้างมาผลาญเนี่ยอันนี้ก็มี